หนุ่มฝรั่งทึ่ง บอกว่านี่คือที่สุดในประเทศไทย เมื่อได้เจอกับร้านอาหารพื้นบ้านที่มีรูปแบบไม่เหมือนใคร มันวิเศษมากที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมา คุณโจนยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวจากช่องโจนเบรินเนอร์ ในคลิปนี้เขาได้พาแฟนๆช่องมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ และพาทุกคนมาทานอาหารพื้นเมืองที่ร้านเล็กๆริมทางแห่งหนึ่ง แต่ร้านที่เขาจะพาไปนั้นกลับไม่เหมือนกับร้านอาหารพื้นเมืองทั่วไป โดยคุณโจนเล่าว่า ที่ร้านแห่งนี้มีความพิเศษมากกว่าร้านอื่นๆ ตรงที่จะเสิร์ฟอาหารเป็นจานเล็กๆ ทำให้เราสามารถลิ้มลองอาหารได้กว่าสิบจาน และยังได้เพลิดเพลินไปกับการเรียนรู้สูตรอาหารไทยท้องถิ่นมากมายในมื้อเดียว แถมรสชาติก็อร่อยในแบบที่คุณจะไม่มีวันลืมด้วยราคาที่แสนถูกจนพวกคุณจะต้องทึ่ง ในต้นคลิปคุณโจนเดินทางมาที่ร้านลาบบังเกอร์ด้วยรถมอเตอร์ไซค์พร้อมเล่าว่า คุณอาจจะแปลกใจว่าทำไมร้านถึงมีชื่อนี้ แต่คุณจะหายสงสัยก็ต่อเมื่อเดินทางมาเห็นที่ร้านด้วยตาของคุณเอง ร้านถูกตกแต่งอย่างเรียบง่ายด้วยบังเกอร์บริเวณหน้าร้าน และมีที่นั่งริมน้ำในแบบที่ไม่ซ้ำใครให้ความรู้สึกเหมือนกับกำลังอยู่ในที่พักฉุกเฉิน หลังจากที่สั่งอาหารไปไม่นาน อาหารแต่ละอย่างก็จะถูกจัดเสิร์ฟอย่างรวดเร็ว และเจ้าของร้านก็มาแนะนำชื่ออาหารแต่ละอย่างให้เขารู้จักพร้อมบริการด้วยความเป็นมิตร สร้างความประทับใจให้เขาเป็นอย่างมาก และอาหารแต่ละอย่างก็ถูกจัดเสิร์ฟมาในจานเล็กๆวางบนโต๊ะที่ถูกจัดวางแบบไม่เหมือนใคร อาหารแต่ละจานก็มีราคาเพียงสิบบาทเท่านั้นเป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก จากนั้นคุณโจรก็หยิบแอปปลามาลองทานเป็นอย่างแรก พร้อมกับเอื้อมมือไปหยิบข้าวเหนียวมาทานคู่กัน เขาเล่าว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าอาหารราคาเพียงจานละสิบบาท จะมีรสชาติดีได้ถึงขนาดนี้มันอร่อยมาก อาหารจานนี้นอกจากมีปลาอยู่แล้วมันยังมีรสเผ็ดจากสมุนไพรไทย ทำให้รสชาติมันเหนือการควบคุมเลยจริงๆ ส่วนอาหารจานต่อไปก็คือหมูทอดที่มีทีเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มแบบเรียบง่าย แต่รสชาติกลมกล่อม หมูย่างหอมควันจากการย่างแบบพื้นบ้านแล้วตบท้ายด้วยการกินผักสดๆอย่างเช่นกะหล่ำปลีเพื่อเป็นการล้างปาก และอาหารจานต่อไปก็เป็นไข่ป่ามซึ่งคุณโจนบอกว่า อาหารที่ดีที่สุดในโลกก็คือการใช้มือในการกิน แล้วการกินอาหารทางภาคเหนือในประเทศไทยก็เช่นเดียวกัน พร้อมกับปั้นข้าวเหนียวมากินคู่กับไข่ป่าม คุณโจบอกว่ามันเป็นอาหารที่เรียบง่าย เขาพยายามที่จะสังเกตว่ามีอะไรผสมอยู่ด้วยอีกไหมนอกจากไข่ แล้วเขาก็คิดว่ามันน่าจะมีส่วนผสมแค่ไข่เท่านั้น มันเหมือนกับการทำไข่เจียวโดยไม่ใช่กระทะแต่ใช้การพับใบตองเป็นภาชนะและใส่ไข่ลงไป จากนั้นก็คนเล็กน้อยแล้วนำไปย่างไฟ และเมนูต่อไปที่เขาจะลองชิมก็คือหมูกระจก โดยที่ร้านจะเอาหมูมาทอดให้กรอบซึ่งเป็นเมนูที่เขาชอบมากและแนะนำให้สั่งหลายๆจาน ในจานนี้เขาจะนำหมูกระจกมากินคู่กับเมนูลาบเนื้อสุก คุณโจนบอกว่าลาบของทางภาคเหนือจะใช้เครื่องเทศแห้งซึ่งจะมีส่วนผสมที่แตกต่างกับทางภาคอีสาน ทำให้ลาบทางภาคอีสานก็เป็นเมนูอาหารที่มีชื่อเสียงเช่นเดียวกัน แต่ลาบทางภาคเหนือจะมีกลิ่นควันจากอะไรบางอย่างมันน่ามหัศจรรย์มาก ซึ่งลาบจานนี้ก็ราคาเพียงสิบบาทเท่านั้น สำหรับชาวต่างชาติแบบเขาคิดว่ามันเป็นขนาดเสิร์ฟที่กำลังพอดี อาหารจานต่อมามีชื่อว่าไส้อั่ว มันถูกหั่นมาเป็นคำเล็กๆแต่ดูเข้มข้นมาก มันมีไขมันและสมุนไพรอยู่ด้วยแต่รสชาติกลมกล่อมลงตัวมาก ต่อมาก็เป็นเมนูต้มซุปเปอร์ตีนไก่ซึ่งเขาคิดว่า จานนี้น่าจะไม่ได้ทำมาเพื่อกินให้อิ่ม แต่มันอาจจะเพื่อความสนุกมากกว่า เมื่อลองกัดไปที่ขาไก่ก็จะสัมผัสได้ถึงเอ็นของไก่ที่บริเวณหนัง น้ำซุปมีความเปรี้ยวกำลังดีและเหมือนจะมีกลิ่นอบเชยหรืออะไรสักอย่าง จานต่อมาคือเมนูน้ำพริกอ่อง เป็นน้ำพริกใส่หมูกับมะเขือเทศเป็นน้ำพริกทางภาคเหนือของประเทศไทย และรสชาติก็ไม่เผ็ดอย่างที่คิดรสชาติออกเปรี้ยวนิดหน่อย น้ำพริกจานนี้ราคาเพียงสิบบาท แต่เจ้าของร้านใส่เนื้อสัตว์เยอะมากๆ แล้วในนี้ยังมีหอม มะเขือเทศ สมุนไพรรวมถึงผักชีฝรั่ง กลิ่นของมันหอมติดจมูกเลย เขาเล่าต่อว่า เคยกินน้ำพริกอ่องมาบ้างแล้วส่วนใหญ่รสชาติจะไม่เผ็ด แต่ที่ร้านแห่งนี้น้ำพริกจะมีรสเผ็ดนิดหน่อยเป็นรสชาติที่น่าทึ่ง มันไม่เหมือนใครเลยจริงๆเขารู้สึกประหลาดใจมากๆ จากนั้นคุณโจก็ได้สั่งเมนูจิ้นส้มหมกไข่มาเพิ่ม แล้วปั้นข้าวเหนียวแล้วจิ้มกินคู่กันให้ดู เมื่อลิ้มรสแล้วก็บอกว่าเขาชอบอาหารจานนี้มาก ถึงมันจะดูเลี่ยนๆแต่รสชาติก็สุดยอดมากเลยจริงๆ เขายังบอกอีกว่าที่ร้านแห่งนี้ในตอนค่ำจะมีลูกค้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะช่วงประมาณห้าทุ่มร้านจะเนืองแน่นไปด้วยผู้คน จานต่อมาเป็นซ่าเนื้อเขาบอกว่ามันแตกต่างจากลาบเล็กน้อย มันมีส่วนผสมของพริก ตะไคร้ และอาหารจานนี้คุณจะสามารถหาทานได้เฉพาะที่ภาคเหนือเท่านั้น เนื้อถูกหั่นมาแบบบางๆ เมื่อกินเข้าไปจะได้กลิ่นของเครื่องเทศเตะจมูก และอาหารจานเล็กๆแบบนี้ทำให้เราสามารถถือขึ้นมากินได้อย่างง่ายดาย เมื่อกินเสร็จก็วางแล้วหยิบจานต่อไปได้ทันที และในจานสุดท้ายจะเป็นแอปกุ้งเขาคิดว่ามันมีลักษณะคล้ายแกง แต่ส่วนผสมของเครื่องเทศน่าจะหนักไปทางตะไคร้เป็นส่วนใหญ่เครื่องเทศถูกบดมาอย่างหยาบๆ จากนั้นคุณโจก็บรรจงแกะเปลือกกุ้งออกด้วยมือ เมื่อได้กินเขาก็บอกว่าเนื่องจากที่นี่มีพื้นที่เป็นภูเขาเป็นส่วนใหญ่ อาจจะทำให้เมนูอาหารทะเลไม่ได้สดมากนัก นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่เอากุ้งมาทำเป็นเมนูแอป ทำให้มันมีรสชาติที่ดีมากยิ่งขึ้น รวมถึงวัตถุดิบอื่นๆ อย่างเช่นหนังหรือไขมันหมู ที่ถูกเอามาทำเป็นเมนูใหม่อย่างสร้างสรรค์ คุณโจยังได้บอกว่าอาหารทั้งหมดบนโต๊ะนี้รสชาติของน้ำพริกอ่องทำให้เขาทึ่งมากที่สุดรสชาติมันดีมากเลยจริงๆ และอีกอย่างที่สร้างความประหลาดใจให้กับเขาก็คืออาหารแต่ละอย่างมีราคาเพียงสิบบาทเท่านั้น และร้านแห่งนี้ยังมีบรรยากาศที่ดี เพราะตั้งอยู่ริมน้ำปิง ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักอีกสายหนึ่งของประเทศไทย ก่อนออกจากร้านคุณโจนยังได้พูดคุยกับเจ้าของร้านพร้อมกล่าวชื่นชมว่ารสชาติอาหารอร่อยมาก และเมื่อได้ลงคลิปไป ก็ได้มีแฟนๆช่องทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย โดยชาวต่างชาติท่านแรกได้บอกว่า เป็นจังหวะที่ดีเลย ตอนนี้เขากำลังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วกำลังถกเถียงกันอยู่ว่า จะไปลองกินลาบร้านไหนดี ท่านต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ดีจังฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันจะไม่เคยมาที่นี่ ทั้งๆที่เคยเดินผ่านร้านแห่งนี้หลายครั้งแล้วเห็นจะได้ แต่ไม่รู้ว่าทำไมไม่เคยไป แต่ตอนนี้ฉันตั้งใจว่าจะไปลองชิมร้านนี้แล้ว และฉันกำลังย้อนดูคลิปของคุณเกี่ยวกับอาหารล้านนาท้องถิ่น สถานที่แห่งนี้ดูเหมือนจะโดนใจทุกประการ ทั้งบรรยากาศที่ยอดเยี่ยม ฉันค่อนข้างแน่ใจว่า มันถูกทำขึ้นหลังจากเกิดน้ำท่วมใหญ่ครั้งแรกเมื่อประมาณสิบปีที่แล้ว อาหารราคาเพียงจานละสิบบาท เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆ ส่วนเมนูซุปเปอร์ตีนไก่ฉันคิดว่าชื่อนี้น่าจะเป็นชื่อที่ดีสำหรับวงดนตรีร็อกมากกว่า ท่านต่อมาค่ะได้บอกว่า ฉันชอบสิ่งนี้และจำได้ว่าเคยไปสถานที่เดียวกันในคลิปของคุณเมื่อปีที่แล้วที่จังหวัดสิงห์บุรี มันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมฉันรอไม่ไหวที่จะกลับไทยแล้ว ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ร้านแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์และเป็นประสบการณ์ที่น่าทึ่งอย่างแน่นอน แม้ว่าอาหารจะจานเล็กแต่ก็ดูอร่อยและฉันชอบได้ยินเสียงกรุบกรอบเวลาทานอาหาร เจ้าของร้านก็น่ารักและเป็นกันเอง ท่านต่อมาค่ะ มันว้าวมาก ฉันเพลิดเพลินกับร้านอาหารนี้มากขอให้กินอร่อยๆนะ ความคิดเห็นถัดไปค่ะ ฉันชอบวิดีโอของคุณนะโจ ทุกสิ่งที่คุณกินดูน่าอร่อยและขอบคุณที่อธิบายรายละเอียดอาหารแต่ละจานให้เราฟัง ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะดูคลิปต่อไปของคุณ และในความคิดเห็นสุดท้ายได้บอกว่า รักเลยร้านแบบนี้ ทำอาหารจานเล็กๆราคาไม่แพง ทำให้คนกินได้กินหลายๆอย่าง ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อชาวต่างชาติที่ได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยเป็นเวลานานก็เริ่มจะซึมซับนิสัยของคนไทยในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความเป็นอยู่หรือการกินอาหาร จนบางท่านมีนิสัยเหมือนคนไทยไปแล้ว และชาวต่างชาติอีกหลายคนก็ชื่นชอบอาหารพื้นบ้านของไทยถึงขนาดไปเสาะหาร้านที่คนไทยทั่วๆไปไปทานกัน มากกว่าที่จะเลือกไปร้านอาหารตามรีวิวในสื่อโซเชียล และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ